สวัสดีค่ะ มาเจอกับครูฝ้ายอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราห่างหายจากการเรียนหลักภาษาไปนานเลย เอ๊ะ วันนี้เราจะเรียนสระอะไรกันนะ ใครทราบบ้างเอ่ย มาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเกมทายคำกันดีกว่าค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คุณครูมีอะไรเอ่ยมาถามเด็กๆทั้งหมด แปด ข้อค่ะ อ่า ปริศนาอะไรเอ่ย ข้อแรก เป็นสัตว์ที่รูปร่างคล้ายแมว เขาเกิดในตระกูลเดียวกับแมวนั่นแหละ แต่เขาตัวใหญ่กว่าแมว อ่า ตัวผู้กับตัวเมียมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันค่ะ เอ๊ะ เขาคือตัวอะไรคะ อ่า ไปดูภาพค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ใช่แล้ว น้องคือสิงโต เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ปริศนาอะไรเอ่ย ข้อต่อไปคือเป็นอุปกรณ์เครื่องแต่งกายนะคะ เออ เป็นเครื่องประดับ พูดผิด เครื่องประดับที่ไว้ติดที่ผมเด็กผู้หญิง ทำให้ดูสวยและน่ารักขึ้น ใครทราบบ้างคะว่าคืออะไร อ่า คือ อะไร โบค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เออเป็นชื่อเรียกแทนน้องวัว นั่นเอง เขาไม่เรียกวัว เรียกอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอะไรคะ โคค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ เขาอยู่ในน้ำ แต่เราไปเรียกเขาว่าปลา แต่จริงเขาไม่ใช่ปลา เขาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ตัวบิ๊กเบิ้มเลย สามารถร้องเพลงได้ด้วยนะ ตามสวนสัตว์ร้องเพลงได้ เอ่อ กระโดดขึ้นลงห่วงได้ แล้วก็แกว่งห่วงได้ ใช้ปากแกว่งห่วง ใครคุณบ้าง น้องคือ โลมาค่ะ จำไว้นะ โลมาไม่ใช่ปลา ไปต่อค่ะ เด็กๆชอบดื่ม ซองจะเป็นสีเขียวๆ หรือกล่องจะเป็นสีเขียว อะไรเอ่ย อ่า มีภาพเรารู้ไหม อ่า ไมโล ต่อนะคะ เป็นภาชนะไว้สำหรับใส่เก็บน้ำ สมัยก่อนเออเวลาฝนตกหนักๆใช่ไหม เขาก็จะเปิดแบบเปิดฝาภาชนะนี้ออกมา เพื่อแบบเก็บน้ำฝน มีน้ำฝนไว้ใช้ดื่ม หรือว่าใช้ดื่มกิน หรือว่าใช้ซักผ้าทำอะไรก็ได้ต่างๆ เอาไว้ใช้เนาะ แต่สมัยนี้เขาก็ไม่ใช้กันแล้ว เพราะมีระบบน้ำประปา อ่า ใครทราบบ้าง มีภาพเราจะทราบไหม อะไรเอ่ย โอ่งนั่นเองค่ะ โอ่งต่อไปค่ะเป็นเป็นอาการของคนที่ทำแบบรู้สึกไม่พอใจอาจจะมีคนแกล้ง หรือทำให้รู้สึกแบบแย่นะคะอ่าบางคนนี่แบบถึงขั้นแบบร้องไห้เลย อาการอันนี้เรียกว่าอาการคนที่ทำไมคะดูภาพ ทำไมคะแบบ ฉันไม่ไหวแล้วนะใครมาทำฉันเนี่ยอ่าเขาเรียกว่า โกรธค่ะโกรธนะโกรธมากต่อไปค่ะคำสุดท้ายแล้วเป็นของเล่น สมัยครูฝ้ายเด็กครูฝ้ายเล่นนะแต่ไม่รู้ว่ายุคนี้มีไหมอ่ะจะเป็นเชือกร้อยที่นิ้วเราแล้วเราก็จับแล้วเราก็ปล่อยลงแล้วมันก็เด้งขึ้นมาแล้วก็จับแล้วเราก็ปล่อยลงแล้วก็อย่างนี้เนี่ยปล่อยลงปล่อยลงอย่างนี้เออรู้ไหมอ่ะเป็นกลมๆ แล้วก็มีเชือก เชือกสามารถดึงเข้าดึงออกได้ แล้วก็มีห่วงเกี่ยวกับนิ้วเราแล้วก็ปล่อยขึ้นลงขึ้นลงใครทราบบ้างเอ่ยว่าคืออะไรอ่าดูภาพอะไรคะอ่า น่าจะมีคนเคยเล่นนะโยโย่นั่นเองอ่าเด็กๆเห็นไหมคะว่าที่เรา คำทุกคำที่ใช้สิงโตโบโคโลมาไมโลโอ่งโกรธโยโย่ มันมีอะไรเหมือนกันเอ่ย เก่งมากค่ะมีตัวนี้เหมือนกัน เห็นไหม แล้วนักเรียนรู้ไหมอ่ะมันคืออะไร รอเรือเหรอ ใช่เปล่า เอ๊ะอะไรเหมือนกันคะพูดดังๆหน่อยคุณพ่อคุณแม่ฟังเด็กๆสิ ตอบถูกไหมนะ เหมือนรอเรือตัวใหญ่ๆแต่ก็ไม่ได้เขียนแบบรอเรือนะหัวหันไปคนละแบบ นะ มันใช้สระโอเหมือนกันนั่นเองค่ะเก่งมากเลย อ่าหลังจากเด็กๆดูแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนสระโออ่ะทุกคนเตรียมนิ้วขึ้นมานะคะเขียนสระโอบนอากาศค่ะหัวนะคะจะไปทางนี้ ลากขึ้นโค้งไปข้างหน้าแล้วก็โค้งกลับมาข้างหลัง เอาใหม่นะคะเขียนหัวนะคะวนหัว ลากขึ้น ไปข้างหน้าแล้วก็โค้งกลับมาข้างหลัง ลักษณะคล้ายรอเรือแต่หัวไปคนละทิศทางนะแล้วสระโอจะตัวสูงโย่งแบบครูฝ้ายค่ะสูงสูงเลยนะคะอันนี้เรียกว่าสระโอตำแหน่งของเขาจากที่เราเห็นคำเมื่อกี้เขาจะยืนอยู่ข้างหน้าเสมอ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างคำต่อๆไปเนาะเดี๋ยวจะเห็นเอง แล้วลองออกเสียงโอพร้อมกันสิคะ โอ โอ เอสระเป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะ โอ ใช่แล้วสระโอเป็นสระที่มีเสียงยาวนั่นเองจำไว้นะถ้าไม่มั่นใจให้ลองออกเสียงดูแล้วจะรู้ว่าคำนั้นเสียงสั้นหรือเสียงยาว ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาหาสระโอดีกว่า หาทางเดินให้พี่กระรอกนะคะไปหาของกินให้ได้ เดินไปทางไหนดีสระโอ ที่จริงเขาให้ระบายสีนะ เดี๋ยวเรามาติ๊กเอาก็ได้ อันนี้ใช่สระโอเนาะโอ อันนี้ก็ โอ อันนี้ก็โอ โอ โอให้เหมือนครูฝ้ายเล่นเองเลยเนี่ยโอ โอ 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 อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่กากบาททิ้ง อันนี้โอ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ นี้เอาไปอันนี้ก่อนโอ ต่อค่ะโอ โอ อันบนสุดใช่ไหมคะอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้เรียนไปแล้วคือสระอะไรคะแอค่ะต่อไปค่ะโอ โอ โอ แล้วก็โอเย่เรามาถึงขนมนะคะพาพี่กระรอกมาถึงขนมอันนี้สระอะไรคะ อันนี้สระอาค่ะ หลังจากเราเล่นเกมนะคะเดี๋ยวให้พวกเราไปร้องเพลงแล้วก็ไปเต้นกันดีกว่าค่ะ
ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช้างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอ โทโทโคโต โอ โฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช้างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ
ไหนเมื่อกี้ใครได้ร้องเพลงแล้วเต้นบ้างคะยกมือขึ้นซิอ่าจากเพลงนะคะจะทำให้เรารู้จักสระโอมากขึ้นแล้วก็เห็นคำที่ใช้สระโอมากมายเลยจะมีทั้งสระโอที่มีตัวสะกดแล้วก็ไม่มีตัวสะกดเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านสะกดคำนะคะเราจะได้เห็นคำที่ใช้สระโอมากยิ่งขึ้นอ่าเหมือนเดิมครูฝ้ายอ่านก่อนแล้วหนูก็อ่านตาม สังเกตคำบรรทัดแรกนะคะ สระโอจะใช้สีอะไรคะอ่าสีแดงหมดเลยแล้วโอจะยืนอยู่ข้างหน้า อ่าเตรียมตัวนะคะกอโอโก นอโอโน มอโอโม ลอโอโล ตอโอโต บอโอโบ เห็นไหมคะง่ายมากสระโอเป็นคำที่เด็กๆชอบมากเลย นะแล้วโอจะต้องอยู่ยืนข้างหน้าเสมอคือจำง่ายๆเลยแล้วพยัญชนะต้นก็ตามหลังค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนมาดู เป็นคำที่ใช้สระโอเหมือนกันแต่พอ คำที่สองนะจะเริ่มมีวรรณยุกต์อยู่ข้างบนละ วรรณยุกต์นี้ก็คือเป็นตัวที่ทำให้เสียงของคำมันเปลี่ยนไปเรื่อยอาจจะสูงหรือจะต่ำก็ได้นะคะอ่าถ้าไม้เอกจะเป็นขีดลง ถ้าไม้โท จะเขียนคล้ายๆเลขสองค่ะจำไว้นะไม้เอกขีดลงไม้เอกขีดลง เอกโท ตรีจัตวาไม้เอกหมายเลขหนึ่งค่ะไม้โทหมายเลขสองไม้ตรีเป็นเลขเจ็ดจัตวาเป็นเครื่องหมายบวกจำไว้นะเอกโทตรีจัตวาเอกโทตรีจัตวาตอนนี้จะมีมาให้ดูนะคำที่ใช้ไม้เอกกับไม้โทนะคะอ่ามาดูคำแรกค่ะถอโอโถ หอโอโหไม้เอกโห โหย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 นะคะโหนะคะ ลอโอโลไม้เอกโล กอโอโกไม้โทโก้ จอโอโจไม้โทโจ ทอโอโทไม้เอกโถ อ่ะคำว่าโถเป็นคำอุทานนะคะฉันโถฉันลืมเอาเงินมาอีกแล้วอะ โธฉันลืมของไว้ที่บ้านอีกแล้วอะเป็นคำอุทานนะโธ เสียดายอะไรอย่างนี้นะคะเป็นต้นโจ้ก็เป็นจิงโจ้คำว่าโก้ก็พวกโกโก้นะคะโล่อาจจะเป็นพวกถ้วยรางวัลนะคะจะเรียกว่าโล่แบบนี้นะคะเป็นต้นต่อไปค่ะ มาดู อ่าครูฝ้ายคะตัวสีฟ้าฟ้าที่มันต่อท้ายข้างหลังคืออะไร ตัวสีฟ้าที่ต่อท้ายข้างหลังเราเรียกเขาว่าตัวสะกด ตัวสีดำคือพยัญชนะต้น นะคะเราจะสะกดว่ากโองอโกงเห็นไหมเสียงงอออกเสียงสุดท้ายกโององอจึงเป็นตัวสะกดนะคะครูแยกให้เห็นชัดเจนตัวสะกดจะต้องปิดท้ายเสมอ ตัวสะกดจะต้องปิดท้ายเสมอ แปลว่าคำบรรทัดแรกกับคำบรรทัดที่สามไม่เหมือนกันเห็นไหมคะคำบรรทัดแรกเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดเลยเห็นไหมประกอบด้วยแค่นี้แต่พอบรรทัดที่สามมีสามตัวเห็นไหมคะเริ่มมีตัวสะกดนั่นเอง อ่ามาสะกดพร้อมกันค่ะ กโองอโกง ขอโอนอโขน ชอโอกอโชค ลอโอกอโลก ยอโอนอโยน โลกนะคะโลกคำนี้นะคะก็คือโลกที่เราอาศัยอยู่นั่นเองโลกกลมๆนะคะคำว่าโยนก็คือโยนนั่นเองโชคคำนี้โชคคือเปียกโหเปียกโชคเลยฉันไปตากฝนมาเปียกโชคเลยส่วนโขนเนี่ยนะคะก็เป็นการแสดงนะคะอย่างหนึ่งนะคะของไทยนะหรือมีรับอิทธิพลมาจาก ประเทศอื่นนะที่เขาใส่แบบสวมหัวสวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีลิงมียักษ์อะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าโขนนะคะส่วนคำแรกคำว่าโกง ก็คือเช่นครูฝ้ายคบกับเพื่อนอยู่คนนึงแล้วเพื่อนคนนี้ยืมของไปแล้วไม่คืนคนที่ไม่คืนเราเขาเรียกว่าโกงนะคะขี้ขโมยอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นคนโกง ต่อค่ะ อ่ามา คอโอมอโคม ยอโองอโยง พอรอโองอโพรง ตอโองอตงไม่โทโต้งดอโองอโดงไม่เอกโด่งโหคุณครูจมูกโด่งมากเลยอย่างนี้นะคะโด่งนะคะต่อไปโต้งโต้งคำนี้เป็นไก่โต้งนะคะส่วนคำนี้ทำไมตัวสีดำมีสองตัว เห็นไหมสีดำมีสองตัวหมายความว่าคำนี้มีพยัญชนะต้นสองตัวพอรอโองอโพรงงองูเป็นตัวสะกด สระโอส่วนพอพานรอเรือเป็นพยัญชนะต้นนะคะต่อไปคำนี้คำว่าโยง โยงเส้นหน่อยสิคะอย่างนี้เป็นต้น โคมก็เช่นโคมไฟอย่างนี้นะคะโคม ต่อไปค่ะอ่านเป็นคำนะคะตาโต โทสะ กิโล โมเม เก่งมากค่ะเห็นไหมคะสระโอจะยืนข้างหน้าเสมอนะ เหมือนเดิมค่ะวันนี้งานของเรามีสิบข้อก่อนที่จะทำอะไรให้พวกเราทำไมก่อนคะเขียนวันที่ เขียนคำสั่ง วันนี้เราเติมคำสระโอจากนั้นเขียนเลขข้อด้วยเลขไทยนะคะเรียงจากหนึ่งไปถึง สิบเลยค่ะ อ่าเหมือนเดิมคำแรกแตงจุดๆแตงอะไรคะลูกกลมๆเปลือกสีเขียวข้างในผ่ามาเป็นสีแดงหรือบางทีก็เป็นสีเหลืองก็มีนะแตงอะไรคะ มีภาพให้ดูแตงอะไร แตงไทยเหรอไม่ใช่นะ แตงอะไร อ่ามีคนตอบได้ ต่อไปค่ะข้อสอง จุดๆตี เป็นแป้งทอดในน้ำมันใส่ไข่ก็ได้ใส่กล้วยก็ได้ช็อกโกแลตก็ได้อะไรอย่างนี้ ไปดูภาพค่ะจุดๆตี อะไรเอ่ยเคยทานไหม ครูฝ้ายชอบมากเห็นแล้วหิวเลยอะ ต่อไปค่ะข้อสาม หัว เด็กๆนะคะเคยเป็นเวลาเดินไปชนอะไรนะคะหัวเราจะแบบปูดขึ้นมาเขาเรียกว่าหัวอะไรคะ อ่าหัวอะไรหัวอะไร ต่อไปค่ะข้อสี่ จุดๆคะอ่าเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่ง ฝึกเรื่องการหายใจ ยืดตัว มีท่านั่งท่านอนท่ายืนนะคะบิดตัว บิดตัว จุดๆคะอะไรคะ ไม่ใช่นะคะนะคะต้องเป็นสระโอนะจุดๆคะ อ่า ใครรู้นี่เก่งมากเลยอะ ต่อไปคำที่ห้า ต่อเลยนะคะ ข้อสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะเมื่อกี้ข้อสี่จุดๆคะมาดูที่ข้อห้าค่ะ ยูจุดๆเป็นกีฬาชนิดหนึ่งคล้ายเทควันโดคาราเต้อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะอ่าดูภาพนะ ยูอะไรคะ อันนี้ยากนะใครรู้นี่เก่งมากๆเลยสระโอค่ะไม่ยาก ต่อไปค่ะข้อหก กิจุดอ่าเป็นอุปกรณ์สำหรับพวกแม่ค้านะคะแม่ค้าจะเอามีไว้ชั่งของ เป็นชื่อเรียกสั้นๆของเครื่องมือนี้ กิอะไรคะ อ่าดูภาพกิอะไร อ่าต่อไปข้อเจ็ด โม อืม ครูฝ้ายโม อืม ดูท่านะโมอะไรโมอะไร ต่อไปค่ะข้อแปด ลูกจุดๆเด็กๆชอบค่ะมีหลายสี เรานะตอนแรกมันยังเป็นแฟบๆมาเราเป่าให้มันพองได้หรือบางทีอัดก๊าซเข้าไปมันก็สามารถลอยได้ลูกอะไรเอ่ยดูภาพสิ อ่าไม่ยากต่อไปค่ะข้อเก้า ข้าวจุดๆอ่าข้าวสวยเหรอไม่ใช่มันลักษณะของเขานะเป็นฝัก แกะเปลือกออกมา เมล็ดมันสีเหลืองหรือสีขาวแบบออกคล้ายๆเหลืองๆก็ได้ แทะกินได้ข้าวอะไรคะมีภาพให้ดู อ่าข้าว อืมง่ายมากและสุดท้ายข้อสิบ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่สามารถเอออยู่ที่หัวเตียงก็ได้หรืออยู่ที่โต๊ะก็ได้เพื่อเพิ่มแสงสว่าง คืออะไรจุดๆไฟคะ โหง่ายมากเลยมีแค่สิบข้อเองค่ะ งานวันนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะ ห้องหนึ่งใส่สมุดทีนะคะ แล้วก็ห้องอื่นนะคะ ใช้สมุดทอทหารนะคะ ภาษาไทยนะคะ เขียนให้เรียบร้อย ข้อไหนแบบคิดเท่าไหร่คิดไม่ออกถามผู้ปกครองที่บ้านได้นะคะ และพยายามเขียนด้วยตนเอง อย่าให้พ่อแม่เขียนให้นะ คุณครูดูลายมือของเด็กออกนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เรียนสระโอจบแล้ว ฝึกอ่านเยอะๆเนาะ จะได้เป็นคนที่อ่านคล่อง เขียนคล่องนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันวันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย